วันนี้เราจะมารีวิวชิโนบิ shadow นะครับ เป็น เบสสาย stamina ที่มีน้ำหนักเบามากเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัว 003 นะครับ สีทอง แล้วก็เป็นบิดเบานะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนลงสนามกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเป็นชิโนบิ shadow ลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบเวฟก่อนนะครับ โอเค Ready set 3 2 1 go โอ้โห burst finish เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเวลเวฟลงก่อนนะครับ ก็ตามด้วยชิโนบิ shadow ลองเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะครับ จะเป็นรอบสุดท้าย เราจะนำชิโนบิ shadow ลงก่อนนะครับ ก็ขออภัยทำได้เร็วรู้สึกว่าโดนกดหัวไปทีเดียวแล้วก็เซเลยนะครับ แล้วก็ เป็นชิโนบิ shadow ที่พ่ายแพ้นะครับ ว่าชิโนบิ shadow เป็นเบสที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็โดนตี burst ค่อนข้างง่ายนะครับ คนก็ลองไปปรับใช้กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับว่าพวกคุณมีคอมโบไหนที่ดีกว่านี้ต่อครับ ว่าผมมีคอมโบไม่กี่ชิ้นครับ แล้วก็เพิ่งเริ่มเล่น เดี๋ยวก็เรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็มีของเข้ามาเรื่อยๆครับ ตอนนี้มีอยู่2เบสนะครับ ขาดอีกตัวหนึ่งครับ ก็สามารถไปแข่งได้แล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูจนจบคลิป บ๊ายบาย